สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับอ่ะพอดีอ่าเรื่องซอง kydex นะครับของ กันแบงคอกนี่แหละ ก็เปรียบเทียบกันดูระหว่างซองที่ที่บุหนัง นะครับ แล้วก็ซองที่ที่ไม่บุหนัง อันนี้คือ คือน้องเขาสั่งมา นานมากแล้วกี่ปีแล้วเนี่ย
หลายปี
หลายปีแล้ว นานมากแล้ว แล้วก็ ก็ยังใช้อยู่จนทุกวันนี้ก็โอเคนะ แต่ว่าที่ผมบอกไปครั้งที่แล้วพี่น้องว่าสมมุติถ้าบุหนังกับไม่บุหนังเนี่ยความแตกต่างมันคืออะไร ก็อ่ะผมเอาเอาปืนน้องเขานะครับ ปืนน้องเขามามามาลองใส่ดูเลย ก็ เวลาใส่ชักออกง่ายมากเนี่ยนะครับ ใส่ชักง่ายมากเลย ง่ายเลยครับ ง่ายเลยนะ ถ้าใส่ ถ้าใส่อันนี้ ที่เป็นบุหนัง ใส่แล้วฝืด แต่มันก็ไม่ได้ฝืดมากนะพี่น้อง เพราะว่าผมปรับ ปรับให้มันหลวมแล้ว ก็คือปรับหลวมแล้วครับ ก็คือยังไงมันก็ไม่หล่น เนี่ยนะครับ ไม่หล่นแน่นอน แต่ว่า ฝืดกว่านิดนึง นิดหน่อย อันนี้ถ้าเกิดถ้า ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้ คือง่ายเลย เนี่ยง่ายเลยพี่น้อง เนี่ยนะครับ นี่คือความแตกต่าง แต่ก็อีกอะ เป็นรอย เนี่ยด้ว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 ยความที่มันเป็นรอยเดี๋ยวผมพยายามดูให้ให้ให้มันชัดๆ อืม ก็ไม่ค่อย ถ้าเกิดถ้ามอง อ๋อ ก็ไม่ได้เยอะนะ เนี่ยอะ
รู้สึกไงรู้สึก
ใช่ใช่อ๋อ แต่มันรู้สึก อืม นี่ไง เนี่ย มือผมเลอะน้ำมันด้วย พอดีเมื่อกี้ ทำภารกิจปืน เนี่ย มันก็จะมี แต่เข้าไปเรื่อยๆ ถ้าไปเรื่อยๆ
ใช่
น่าจะเยอะกว่านี้ ใช่ น่าจะเยอะกว่านี้แน่ๆ
ยืดยืดยาวเลย
คือแน่ๆแหละ เพราะว่า อ่า ทาง ทาง ทางแบรนด์เขาก็บอกมาอยู่แล้วว่า ว่า ว่ามันเป็นรอยแน่ๆ อันนี้ปืนผมเคลียร์แล้วนะ เคลียร์มา ยี่สิบ กว่ารอบแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะหาว่า เอ้ย ไม่เคลียร์ปืนมาทำคลิปมาอะไรอย่างนี้ เนี่ย อันนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ใน ใน ในกล้องนะ เอ้ย แต่มี มีนี่ไง อืม เห็นแล้วเป็นเส้นเลย เนี่ยนะครับ เนี่ย เป็นรอยเป็นเส้นเลย เนี่ย เห็นแล้ว เนี่ย ไอ้ความที่มันจะเป็นรอยแบบเนี้ยนะครับ ก็เลยถ้าเลือกได้นะพี่น้องลอง ลอง ลองตัดสินใจเอา อ่า แต่ถ้าเป็นตัวผม ผมเลือกแบบ แบบบุหนังชักยากหน่อยช่างมัน ไม่ได้ซีเรียสจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรพอปรับหลวมนะ
อืม
เออมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนี่ยพอน้องเขามาลองอ่า เห็นผมรีวิวแล้วก็พอดีได้คุยกันอยู่ใกล้กันนี่เอง อ่าเอามาลองกันเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้ยากกว่าสักเท่าไหร่เลย
เพิ่มอีกแค่ไม่กี่บาท
อืมเพิ่มอีกแค่ไม่กี่บาทเอง เนี่ยได้บุหนังด้วยแล้วก็บุหนังแน่นอนยังไงมันไม่ ไม่เป็นรอยแน่ๆอยู่แล้วอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมตอบคอมเมนต์ก่อน เรื่องการพก ว่ามันเจ็บพุงไหมอะไรไหมนะครับ ก็เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมลองพกให้ดูแล้วกัน อ่ะคราวนี้เนี่ยผมให้ดูเวลาถ้าถ้าถ้าพกแล้วมันจะเจ็บไหมอันนี้ผมเอาเอาปืนน้องเขานะ แล้วก็ ซองผมที่ที่บุหนังนะครับ แล้วก็ลองใส่ดู คือสรุปแล้วเนี่ยมันต้องหาตำแหน่ง หาตำแหน่งที่ที่พกให้มันให้มันรู้สึกไม่ดันแต่อันเนี้ยบอกตรงๆเลยนะว่า ซองของของน้องเขาที่บุหนังกับไม่บุหนังเนี่ยไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมหยิบอีกอันนึง อันเนี้ยที่ไม่บุหนังเนี่ยตำแหน่งการการเหน็บจะไม่เหมือนกันอันเนี้ยพี่น้องเราสังเกตนะ มันจะลงไปต่ำหน่อยนึง ลงไปต่ำหน่อยนึงแต่ชักปืนได้นะ ลงไปต่ำแต่ชักปืนเร็วได้แต่ อันเนี้ยเป็นซอง เหมือน เหมือนนานแล้ว ของการแบงคอกนี่แหละแบรนด์เดียวกันแต่ว่านานละ ก็เวลาใส่แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ฝืดมันก็ไม่ได้ ไม่ได้คล่องกว่ากันเยอะนะนะ
ไม่ได้ต่างเยอะ
ไม่ต่างเยอะนะ แต่มันรู้สึกว่ามันล็อกมันกึก
ผมผมไข่แน่นไว้
อ๋อไขแน่นไว้ อ๋อแต่ถ้าอันเนี้ยถ้าถ้าเป็นหลวมอ่ะมันก็ก็น่าจะโอเคกว่าน่าน่าจะโอเค
ดึงเหมือนกันเลย
ใช่น่าจะเหมือนกันเลยฝืดหนังแค่นิดเดียวเองแต่ save ความเป็นรอยได้เยอะมาก
ใช่ไม่ต้องมาทำเซราโค้ดที่หลัง
อืม <laughs> มาทำเซราโค้ดทีหลังด้วย
เซราโค้ดหมดหลายพันนะ
ใช่หลายตังค์นะ อ่ะคราวนี้เนี่ยผมลองอันนี้เมื่อกี้พี่น้องเห็นตำแหน่งนั้นนะ ที่ผมพก อืมอันนี้เนี่ยมันจะออกมาสูงหน่อยนึง เนี่ยขึ้นมาสูงหน่อยนึงขึ้นมาสูงเนี่ยข้อดีคือ ข้างล่างมันไม่ชนหำแน่นอนละ นะครับแต่เวลานั่งเนี่ย เวลานั่งเนี่ย มันดันพุง
ขับรถเนี่ยมันลำบาก
อ่ะขับรถด้วยใช่เวลาขับรถเนี่ยที่น้องเขาเจอปัญหามาเนี่ยขับรถมันลำบาก อืมเพราะบางครั้งถามว่าเราจะต้องนั่งแอคอาร์ตอย่างนี้ตลอดเวลามัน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 เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแต่จะต้องแบบมันจะต้องมีช่วงแบบว่าผ่อนคลายบ้าง ผ่อนคลายบ้างแล้วก็พอผ่อนคลายแล้วเนี่ยมันมันดันไงมันดันแล้วมันพอดันปุ๊บเนี่ยอ่ะผมรู้สึกเลย พอพุงมันดันปุ๊บข้างล่างมันก็โดนอยู่ดี อ่ะมันก็โดนด้วยทำให้ทำให้รู้สึกไม่สบายแล้วคราวนี้
เดี๋ยวต้องโดนต้องโดนซองตัวใหม่ครับ
แต่ถ้าเกิด ใช่ต้องโดนซองตัวใหม่ละ เหมือนผมป้ายยาด้วยนะ
เมื่อกี้ลองเมื่อกี้ลองตัวใหม่แล้ว
ป้ายยา เมื่อกี้ลองตัวใหม่แล้วโอเคเลยใช่ป่ะ
โอเคเลย
อ่าเดี๋ยวมีป้ายยากันแน่ๆเนี่ยถ้าเป็นอันนี้นะอ่าผมพกตำแหน่งที่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับให้มันอยู่ใน ที่เราคุยกันว่าอยู่ในร่องไข่พอดีเนี่ยนะครับพอนั่งเนี่ย นั่งมันจะดันข้างล่างนิดนึงแต่ถ้าเลื่อนให้มันอยู่ในตำแหน่งซอกขาพอดีเนี่ย เหมือนร่องไข่อ่ะ ก็ไม่เป็น เนี่ยอย่างนี้ไม่เป็นเลยส่วนเวลางอ เวลางอผมว่าโอเคเลยนะไม่
โอเคโอเคแบบเมื่อกี้ใช่ไหมพี่
ใช่โอเคกว่าเยอะเลยแล้วก็มันมันมันไม่ติดด้วยมันไม่ติดที่ไม่ติดพุงอ่ะ อ่าคืออย่างเงี้ยนั่งนั่งงอสบาย คราวนี้เนี่ยมันก็ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะพกตำแหน่งไหนให้ถนัดเหมือนกันพี่น้องถ้าเกิดถ้าเป็นซองผ้าก็เหมือนซองผ้ามันก็ค้ำนะไม่ใช่ว่ามันไม่ค้ำซองผ้าเวลาเราใส่เนี่ยโอ้โหข้างล่างนี่ค้ำเลยยังไงมันก็ค้ำคือพกปืนอ่ะมันมันไม่ได้สบายเหมือนไม่พกหรอกแต่คราวนี้สิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความเคยชินอยู่ที่การเราปรับสภาพ ทุกวันนี้
แรกๆเป็นไงบ้างพี่แรกๆที่ได้มา
โอ้โหที่แรกๆที่ได้มานี่พกหลังอย่างเดียวเลยเพราะว่าพกหลังอะโอเคมันจบแน่ๆอยู่แล้ว อ่ามันจบแน่ๆอยู่แล้วพกหลังมันมันมันไม่ดันแต่มันก็ไม่ไม่ได้จะสบายเหมือนแบบไม่มีอะไรหรอก เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าไม่สบายแต่คือมันต้องพกไงพี่น้องนึกออกป่ะแล้วก็มันก็อยู่ที่ว่าการปรับสภาพกับเราให้ให้มันรู้สึกว่า ชิน
ใส่วันหนึ่งก็ชินแล้วพี่
เออใช่ใช่ใช่ใส่วันหนึ่งก็ชินแล้วแรกๆเนี่ยน้องเขาเป็นคนบอกผมเองบอกพี่พกทุกวันนะพกให้มันชิน อ่าแล้วก็จากการที่ผมพกห้านิ้ว <laughs> โอ้ห้านิ้วโผล่มานี่เลย
ลง
คือห้านิ้วนี่โยนทิ้งไม่ต้องคุยเลยนะครับแล้วก็มาเป็นกระบอกนี้คือซื้อมานี่ก็กะว่า
ห้านิ้วเลย
ก็กะคอนเซ็ปต์เขาแหละสามร้อยหกสิบห้าวันน่ะนะตามชื่อรุ่นเขาก็ตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็จบนะผมตอบคอมเมนต์ของของพี่อะไรที่ที่คอมเมนต์มาเดี๋ยวแคปภาพให้ดูแล้วก็ ผมว่าตัดสินใจง่าย
ขอเสริมหน่อยก็แนะนำแนะนำนะครับถ้าใครสนใจซองkydexเนาะของกันแบงคอกก็
อ่าใช่
ขอให้เป็นบุหนังไปเลยดีกว่า
อ่าขอให้เป็นบูหนังไปเลยดีกว่า
เนาะเพื่อ เพื่อความสวยงามแล้วก็กันปืนเป็นรอยด้วยเราจะได้ไม่ต้องไปไปทำ
ใช่
Cerakote ที่หลังเหมือนของผมนะของผมมันของผมมันเสียไปแล้วก็ก็ใช้ไปแล้วเดี๋ยวค่อยทำใหม่ทีเดียว
อ่า อ่าไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่า เพราะว่าไมค์มันอยู่นี่แต่ว่าได้น่าได้ยินอยู่เดี๋ยวเพิ่มเกณฑ์ได้
ได้ยิน
ฮะ
เวลาหนูพูดก็ได้ยิน
ได้ยิน เนี่ย
ของผมมันมันมันเป็นรอยไปหมดแล้วนะก็เลยไม่ได้ซีเรียสเนาะ
เนี่ย ชัดๆเลย
แล้วคิดคิดว่าวันข้างหน้าก็จะ Cerakote
อ่า
อีกฝั่งหนึ่งพี่อีกฝั่งหนึ่งก็ก็เป็นรอย อย่างเงี้ยครับชัดเจนเนาะอ่าเนี่ยชัดเจนเนี่ยร่องเหลี่ยม
อืมเนี่ยขาวเลยใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าชัดเจน
เนี่ย
ก็แนะนำแนะนำก็ซื้อเพิ่มบุหนังเมื่อก่อนมันไม่มีบุหนัง
อ้าว ใช่
อ่าตอนนี้มีบุหนังมาแล้วก็ก็ขอเพิ่มดีกว่าผมว่าเพิ่มให้มันเป็นบุหนังดีกว่า
อ่า อ่าให้มันเป็นบุหนังดีกว่า
มันก็จะจบฝาเนาะ
ใช่
เพิ่มอีกนิดเดียวเพิ่มนิดเดียว
อ่า
จบแน่นอน
เนาะก็ประมาณนี้ อ่า ระหว่างบุหนังกับไม่บุหนังผมว่า จริงๆบุไปเถอะ บางคนบอกว่าชักเร็วชักช้า ไม่อะ ผมผมใช้แล้วมันก็เร็วนะ
ใช้แล้วเหมือนกันพี่
เหมือนกันปกติ เนี่ยผมใช้มันก็ มันก็ปกติ ได้เห็นไหม มันก็เร็วได้มันมันก็ไม่ได้ติดอะไรถึงขนาดนั้นน่ะ เนี่ยถามว่ามันทันไหมมันทันอยู่แล้วเนี่ย
มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนซองหนังนะพี่ดึงทีหลุดมาทั้งซองเลย
ใช่ ใช่เออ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 ใช่ซองหนังมันหลุดทั้งซองเลยใช่อันนี้ก็คือถามว่าใช้เนี่ยทันไหมมันทันอยู่แล้วใช่ไหม
เราไม่ได้ไปแข่งไอ
เออ <laughs> ไอ ดี พี เอ ถ้าเป็น ไอ ดี พี เอ มันก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็ต้องเป็นซองแบบนี้ แล้วก็ปลดให้มันคลายให้มันหลวมๆ จะได้จะได้ชักเร็ว แล้วก็ ครั้งที่แล้วก็แมวกันนี้ก็หมานะ <laughs> คลิปเราเนี่ยแต่อันนี้เนี่ยคือคือเสียงมันเพราะใช่ป่ะ เนี่ย เสียงมันจะเพราะเวลาใส่ อ่าเสียงมันจะเพราะ เห็นบอกว่าชอบกันตรงเสียงนะแต่อันเนี้ยเสียงมันไม่มี
เสียงแลกกับความเป็นรอยพี่
เออเออนะใช่ระหว่างเสียงเพราะก็แลกกับความเป็นรอยพี่น้องก็เลือกเอาแล้วกันนะแต่ครับผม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 เลือกอ่าความไม่เป็นรอยดีกว่า
สมัยก่อนมันไม่มีอ่ะอันนี้มีแล้วก็ควรแนะนำให้ให้ให้เพิ่มไป
ใช่ อ่า
ให้เพิ่ม
อ๋อ
เมื่อก่อนแรกๆไม่มี
สมัยก่อนสั่งมามันไม่มี
แรกๆไม่มีบุหนัง
อืมไม่มีบุหนังโอ้โหเนี่ยดูดิ เป็นรอยปืนเลยนะ เนี่ยเป็นรอยปืนเลยเพราะฉะนั้น บูได้บูไปเถอะนะพี่น้องเราเพราะว่ามันมัน
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไปจัดใหม่เดี๋ยวผมก็ไปจัดใหม่
อ่าเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาก็ต้องจัดใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าด้วยตำแหน่งด้วย นะด้วยตำแหน่งการพกที่ที่มันเปลี่ยนไป
ก็ก็ทางกันแม็กก็มีการพัฒนา สินค้าให้ให้ให้ดีขึ้นเนาะแต่ที่ผ่านมาอย่างผมเคยใช้รุ่นก่อนหน้าอ่ะพี่ไปใช้รุ่นปัจจุบันก็ก็ดีขึ้น
ใช่ อ่า ก็ดีขึ้น
ก็ ก็แนะนำครับแนะนำแบรนด์แบรนด์ไทยเนาะ
อืมแบรนด์ไทย
อุดหนุนไทยเจริญ
แล้วก็มัน <laughs> มันมันมันถูกกว่า
ถูกกว่าเยอะ
ของนอกเยอะอ่ะ
ของนอกน่าจะเกือบครึ่งหมื่นนะผมเคยเห็น
ใช่ อ่าของนอกหลายหลายหลายพันนะ
หลายพัน
หลายพันกับกับของไทยที่เบ็ดเสร็จจบจบแล้วรวมบุหนังรวมอะไรก็ประมาณ
พันกว่าบาทสองพัน
พันกว่าบาท
ไม่เกิน
อืมไม่เกินสองพัน ก็โอเคเลย เนาะใช้ได้แหละ รู้สึกว่า รู้สึกว่าโอเคมาก ก็คล่อง เนี่ยชักก็ช้าๆก่อน ที่ที่ครูเขาสอนมาเขาบอกว่าครูฝึกนะไม่ใช่ว่าครูในโรงเรียนครูในโรงเรียนไม่สอนชักปืน อ่าเปิดขึ้นมาเขาบอกว่าเปิดเปิดเสื้อใช้นิ้วโป้งเปิดเสื้อให้มันสุด นะครับอย่างนี้แล้วก็จับขึ้นมาแล้วก็ดึง ขึ้นมาแบบนี้ผมผ่านไปตรงนู้นเดี๋ยวตากล้องเสียว แล้วก็สอดเข้าไปนะครับเวลากลับมา ก็ลง ยิงผมก็ไม่ได้เร็วนะผมไม่ใช่เซียนไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นก็แต่ว่ามันเป็นเอาไว้ให้พี่น้องเราดูเบื้องต้นแล้วกันว่า วิธีการวิธีการพกในแล้วก็ชักปืนเร็วทำยังไงอะไรแบบนั้นก็อารมณ์ประมาณนี้ขึ้นลำนะครับ แล้วก็ดันออกไปแทงออกไปข้างหน้า เนี่ยนะครับ มีหลายๆคนถามเหมือนกัน อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ